เคยรู้สึกเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปไหม ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่อะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น อะไรที่ทำให้เรากล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ผมกำลังพูดถึงความเชื่อครับ ไม่ใช่แค่ความเชื่อลมๆแล้งๆ แต่เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกในจิตใจ เป็นพลังขับเคลื่อนให้เราไปถึงฝั่งฝัน แม้จะต้องเผชิญกับพายุโหมกระหน่ำ เคยคิดไหมว่าแชมป์ไม่ได้เกิดมาพร้อมความสำเร็จ แต่เขาถูกสร้างขึ้นมาด้วยความเชื่ออันแรงกล้า ลองนึกภาพโทมัส เอดิสัน ชายผู้ล้มเหลวเป็นพันครั้งก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ เขาไม่ยอมแพ้ เพราะเขามีความเชื่อว่าเขาจะทำได้ ความล้มเหลวแต่ละครั้งเป็นเพียงบทเรียน เป็นก้าวที่นำเขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น แล้วเราจะปลุกพลังแห่งความเชื่อในตัวเองได้อย่างไร เริ่มจากการพูดสิ่งดีๆ ให้ตัวเองฟังทุกเช้า ประกาศก้องว่า ฉันทำได้ ฉันคือแชมป์ วันนี้ฉันจะเอาชนะความกลัวและก้าวไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นเสียงแห่งชัยชนะ เป็นเพลงปลุกใจให้ลุกขึ้นสู้ ความเชื่อจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเป้าหมายชัดเจน กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ละเอียดจนคุณสัมผัสได้ถึงรสชาติของความสำเร็จ เป้าหมายเหล่านี้จะเป็นสะพานที่พาคุณข้ามแม่น้ำแห่งความสงสัย ไปสู่ฝั่งแห่งความสำเร็จ แต่อย่าลืมว่าความเชื่อจะถูกทดสอบเมื่อเจอกับอุปสรรค จงใช้ความสำเร็จในอดีต เป็นเกราะป้องกัน ทุกครั้งที่คุณเอาชนะอุปสรรคได้ นั่นคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน และอย่าเดินคนเดียว หาคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน สร้างกลุ่มคนที่คอยสนับสนุน ให้กำลังใจกัน สร้างป้อมปราการแห่งความเชื่อที่แข็งแกร่ง จนไม่มีอะไรมาทำลายได้ คุณล่ะ มีความฝันอะไรที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง มองเห็นมัน เชื่อมั่นในมัน และใช้ความเชื่อนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการลงมือทำ ความเชื่อของคุณคือไททันที่สามารถพิชิตทุกสิ่ง จำวลีนี้ไว้ให้ดี ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง แล้วคุณจะรออะไรอยู่ เริ่มต้นสร้างความเชื่อของคุณตั้งแต่วันนี้